เราใช้ไบเบิลเป็นเจ็ด แปดถ้ามันยังอยากอยู่กับเราขนาดนั้นเราใส่ แต่ถ้าว่าแล้วบวกหกแล้วมันไปเลยก็เจอกันไอสัตว์ เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไลท์นะครับผมและวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวผมถักเปียตัวนี้เลยนะขอรับครับผมนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่อยากจะแอคกันนะครับถ้าว่าในเซิร์ฟเวอร์ของผมก็ตัวนี้ก็คงจะต้องเป็นอันดับที่สองเซิร์ฟเวอร์รวมเนี่ยอยู่สามสิบห้านะครับแต่ว่าเซิร์ฟไนท์เนี่ยนะครับผมมีพี่อิดนะครับผมโอ้โหวิสาเปลี่ยนอาชีพแล้วนะพี่ออยแล้วก็ลองลงมาหอคนต่อไปก็คงต้องเป็นผมแหละครับผมนะจ๊ะนะก็ต้องบอกเลยว่าโคตรตึงเนาะจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราผิดหวังไปแบบเจ็บปวดรวดร้าวนะก็ต้องบอกว่าเราก็เติมเพิ่มเลยแล้วกัน <laughs> อะไรมันฟังแล้วมันย้อนแย้งนะครับผมก็ผมเติมเพิ่มมาอีก ห้าหกหมื่นบาทแล้วก็เรียกได้ว่ามาทำของม่วงอะนะครับเออก็คาดหวังว่าเราจะได้ของม่วงปลอบใจเป็นของม่วงที่แบบส่องแสงอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปตีของม่วงเนี่ยผมเองก็ไม่รู้นะว่าจะตีชิ้นไหนดีเพราะว่าตอนนี้มันมีสามชิ้นชิ้นที่แย่ที่สุดของผมผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าเพราะฟื้นฟู เอช พี กับพละกำลังนะครับผมก็คือแม็กเลือดกับฟื้นฟู เอช พี นะครับอันนี้อาวุธบวกโบนัส damage บิดมอนไวชอบอยู่แล้ว นะครับตัวนี้ได้แม่นมาหนึ่งก็แอบชอบนะครับผมส่วนหมวกนี้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรองเท้าเนี่ยจะเป็น choice ที่แย่ที่สุดแต่นะครับถ้าเราตีของเนี่ยเออเราจะทำรองเท้านะครับผมพละกำลังสองแล้วผมไม่มีวิ่งเร็วห้าแล้วด้วยดิเออนี่ลดลด damage นะครับได้ป้องกันมาอีกเจ็ดหน่วยเนาะงั้นก็เล็งรองเท้าไว้ไปกดผ้าคลุมอะไรโคตรหลอนสำหรับรองเท้าเนี่ยเราคุยกันก่อนตีได้บวกเจ็ดเมื่อไหร่รับรองว่าไอชิ้นที่แย่ที่สุดนี้มันจะไม่ใช่ชิ้นที่แย่ที่สุดแล้วเพราะว่ารองเท้าเวลาเราบวกห้าอันนี้คือ safe zone ใช่ไหมบวกเจ็ดอันนี้ดีกว่าแค่บวกหนึ่งแต่ถ้าเราบวกนี้ดีกว่ากันสามบวกแต่ off พวกนี้ยังอยู่ไงนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารองเท้าเราบวกเจ็ดหรือบวกแปดได้เนี่ยนี่เก่งกว่าแล้วนะถ้าบวกแปดมันจะเก่งกว่าบวกหกเดี๋ยวเราลองตีดูถ้าแตกก็เจอกันแต่ถ้าไม่แตกก็อาจจะไปทำชิ้นอื่นตามนั้นนะจ๊ะคลิปนี้ปิดแท็กให้ดูนะครับผมเพราะว่าจะได้เห็นด้วยว่าป้องกันอะไรของผมเท่าไหร่เนาะเพราะเป็นการรีวิวตัวละครอันนี้เนี่ยถอดรองเท้าไปเนี่ยหายวืบนะครับผมเรียกได้ว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดดูถอดไปเนี่ยหายวืบยี่สิบหน่วยเราบวกหกก่อนถ้ามันติดเราใช้ไบเบิลเป็นเจ็ด แปดถ้ามันยังอยากอยู่กับเราขนาดนั้นเราใส่ แต่ถ้าว่าแล้วบวกหกแล้วมันไปเลยก็เจอกันไอ้สัตว์ลุยกันเลยดีกว่าเอาใบบวกมาให้มันสักหนึ่งใบสิในตลาดนี่ขายอยู่ใบละหมื่นมานะเด็ดเดี่ยวบากบั่นแล้วผมขออนุญาตเอามาสลับสองทีปั๊บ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 เอารองเท้าใส่เข้าไปถ้านายอยากอยู่ต่อนายต้องบวกแปดนะเพื่อนแต่ถ้านายบวกแค่เจ็ดเราก็อาจจะพิจารณาแต่ถ้านายบวกแค่หกเราคงต้องลาก่อนนะครับเทียร์สองไปครับเบ๊ะ อาจจะถูกทำลายได้นะไปครับ ไม่มีการย้อนกลับย้อนคืนคลิกครับผม อุ้ย ไอ้นี่มันมีแววว่ะไอ้เหล็กของนี้มันมีลวงไอ้เหล็ก ไหวไหมเพื่อน มันมีลวงเออไอ้เหล็กขอดูหน่อยซิมันมีลวงหรือเปล่า โอเค มันไม่มีลวงละก็เรียกได้ว่าระเบิดดังบูมเป็นโกโก้คันเลยเฮ้ยใครจะไปรู้เราอาจจะอันนี้เราอาจจะสร้างติดส่องแสงก็ได้นะเว้ยเริ่มจากการอ้าม่วงอันนี้ผมตีได้เองนะครับตีตรงนี้ก่อนกี่ใบสี่สิบเก้าใบสี่สิบเก้าใบ ถั่วต้ง ถั่วต้งก็ทงตัวเด้ สามสิบห้าน้ำตากดเลยครับ ถั่วต้งท่องตัวถั่วต้งก็ท่องตัวมาแล้วเจ็ดตรงนี้เราไปหามาก่อนนะสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อยอัน ครบ ชำนาญจำนวนการสร้างหนึ่งร้อย ตึง เงินโกหมดแล้วทุกคน สิบล้านของผมแป๊บเดียวงานใหญ่เข้าแล้ววะ อยากได้มากๆสี่สิบห้าอันโอเค พี่ออย เอาเลยพี่พ่นพลังใส่ผมเลย พี่ออย พี่ออย อ่ะนะครับผมหกคนอยากเติบโตมันก็แบบนี้แล้วว่ะมา ขอญาตทีเถอะอุ้ยเดี๋ยวพี่ออยเพิ่งยิงเราเมื่อกี้แกลงไปฟาร์มถ้ำ ได้เข็มขัดอีกแล้วครบทุกอย่างนะ เชี่ยวชาญเป็นคนตีเผื่อได้เซตนี้กดนะ ปึ้ง ถ้าสำเร็จเราจ่ายเพิ่มไปเลยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายมันเป็นเคสถ้าเราจ่ายเพิ่มมันจะดวงซวยเชื่อผมเราจะต้องไม่จ่าย แต่ใครจะตีให้กูอะ <laughs> ใครคนนั้น นี่ไงนักลาด กดได้โกทีดิ ได้โกทีดิ คอมอน แล้วมาครับผม ผ้าคลุมของผม มาแล้วอะดิเออมาแล้วอะดิ คิดว่าทุกคนคิดว่าจะได้แบบครั้งยิ่งใหญ่ไหม ไม่รู้ได้ ถ้าเป็นครั้งยิ่งใหญ่นี่คือแม่งกรีดบ้านแตกเลยอะมาดูครับ เป้งโอเครู้เรื่อง โคตรยิ่งใหญ่ กลับไปอัพแป๊บกี่ที หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ที ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอญาต หกไปเลยนะหกไปเลยนะครับหกไปเลยนะน้อง please เฮ้ยตั้ม เฮ้ยฮะกลัวใจไม่ใจไม่กล้าพอครับไม่กล้าตีโหแล้วใบหนึ่งสองหมื่นเลยนะเว้ยทุกคนใบหนึ่งไม่ได้ถูกๆนะค่าลดห้าพันค่าบวกสองหมื่นแต่ว่ามันทำม่วงทั้งทีอะนะก็ต้องติดบวกหกอะต่ำๆอะทำม่วงทั้งทีอะนะครับหกนะจบๆไป ไปครับ เอ้มาครับผม มาครับผมมาครับผม เหมาะสมครับท่านขออนุญาตเดี๋ยวลองดู full buff ซะหน่อย ขออนุญาตมาเอิบ ขอป้องกันสองป้องกันลด damage คือหวานเลยอะป้องกันแบบลด damage อุ้ย ลด damage สิบป้องกันสอง โอเคอยู่นะถือว่าดูดีครับถือว่าดูดีครับสามร้อยเก้าสิบเปิด full buff สิ เยสามร้อยเก้าสิบห้าครับผมตึงเปี้ยตึงเปี้ยเปี้ยสามร้อยเก้าสิบห้าโคตรตึง ถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับปะ